สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอสุโขทัย วันนี้มาแปลกนิดนึงไม่ได้เอา ค้างดาบหรือว่าที่ วางดาบเนี่ยมาตั้งโชว์นานแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ก็ ปุบปุบโผล่เนาะน้ำก็ยังไม่ได้อาบ ก็หลังจากสงกรานต์ก็ดีใจนะครับทุกคน มา ฉลองมามีความสุขกันแล้วก็กลับอย่างปลอดภัยไม่มี ข่าวอะไรไม่ดีเนาะ ในแวดวงเพื่อนฝูงทั้งหลายนะครับก็ถือว่า ได้สุขใจกันเต็มที่นะครับ ใครที่เพิ่ง หลงเข้ามาก็แนะนำตัวนิดนึงนะครับผมเอสุโขทัยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนศาสตราวุธโบราณนะ ไม่ซื้อไม่ขายก็ส่งมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ยินดี ให้คำปรึกษา แต่คนที่เอาดาบที่เขาลงขายแล้วส่งมาสอบถามราคา หรือจะให้วิจารณ์นี่ขอสงวนนะครับเพราะว่าไม่อยากมีปัญหา ก็อย่างที่บอกว่าซื้อก็ ถามกันดีๆเนาะถามให้รายละเอียดนะครับช่วงนี้มีออกมาเยอะ ทั้งของ ใหม่ทำเก่าเนาะ ของบูรณะหรือว่าของที่เราเรียกว่าของยำก็มีนะครับเพราะดาบพวกนี้มันมีมาเหมือนพระเครื่องเป็น10 ปี20 ปีแล้วครับ เจตนาแรกๆเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะ ทำไว้ มาหลอกขายอะไรเงี้ยครับพอทำให้มันเหมือนของเก่ามากๆมันก็แยกไม่ออกแล้วไปอยู่ตามบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ คนไปซื้อไปหาก็ไปซื้อมาวนมาอีกรอบนะครับถ้าดูของไม่ดีเนี่ยก็เจอ ราคาก็ไม่ใช่น้อยนะครับพิจารณาดีๆ แล้วก็มีจากฝั่งเพื่อนบ้านเนาะที่มันเจตนา ที่เขาแล้วกันที่เขาเจตนาจะทำเก่ามาเพื่อ หลอกขายเลยก็มีนะครับก็โดนกันไปเยอะเหมือนกันมันก็วนไปอยู่ในนี้แหละพิจารณาดีๆนะครับ วันนี้เลยที่ต้องเอาค้างดาบมาตั้งอย่างเงี้ยอยากให้เห็นทรง เนาะตั้งแต่สงกรานต์ก็ไม่ได้ทำ EP เลยก็คือหลักๆมันไม่ได้มีดาบเข้ามามากนักเนาะเพราะเราหยุดสงกรานต์กัน คนก็ไม่ได้หา ก็มีเสาร์อาทิตย์นี้เมื่อวันเสาร์ไม่ได้ทำนะครับก็มี FC ทักเข้ามาอยากชมดาบพี่ช่วยทำหน่อยก็ชื่นใจนะ ก็เลยตื่นมาทำให้นะครับแล้วเผอิญมีดาบเล่มนี้เข้ามาพอดีนะก็เป็นดาบที่น่าสนใจ ก็โดยส่วนตัวนะครับ อันนี้ พูดเนาะแนวทางสะสมดาบเนี่ยผมซื้อเข้ามาเนี่ย ช่วงนี้ก็จะมีคน เนาะมีหลายๆท่านเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ยก็เข้าใจกันเนาะบางที มาขอแบ่งเราเนี่ย ไม่ใช่ไม่ให้นะที่เราก็ปัดไปเนี่ยเพราะว่าบางที เขาเรียกอะไรอะ เราซื้อมาราคา100 บาทเนี่ยอยากได้ราคา50 บาทมันจะไปแบ่งยังไงมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ตรงนี้วงการดาบก็ปั่นป่วนพอควรนะเพราะว่ามันก็มีคนที่เขากว้านซื้อทุกราคาอยู่นะเพราะคนต้องการเยอะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อย่าไปนั่นอะไรเยอะหมายถึงว่าจะซื้อก็ ต้องโดนดับแรกก่อนเลยครับว่าอย่าไปคิดถึง เขาเรียกอะไรการเก็งกำไรเยอะนะครับถ้าคิดถึงเรื่องการเก็งกำไรซื้อมาแล้วขายไม่ออกมันก็จะทุกข์ก็คืออย่างที่ผมบอกหลักการหนึ่งเนี่ย ซื้อแล้วไม่เดือดร้อนนะเงินคุณพอไหมคุณพอใจซื้อแค่ไหนนะครับสองซื้อมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้มีเจตนาขายอ่ะมันก็สบายใจแล้วก็ซื้อมาเก็บได้ เวลาปล่อยออกมันก็ไม่ได้ขาดทุนมากเนาะของพวกนี้ครับ หรืออาจจะกำไรได้ซ้ำถ้าคุณไม่ได้รีบใช้เงินนะครับเพราะขึ้นอยู่กับความชอบ สองเนี่ยถ้าคิดจะซื้อมันก็ทำได้ครับคิดจะซื้อแล้วก็เก็งกำไรขายเนี่ย ก็ ต้องมั่นใจเนาะว่าซื้อแล้ว ชอบจริงๆเวลาเราขายไม่ออกจะได้เก็บได้นะขายไม่ออกก็ได้สะสมได้นะครับ ส่วนผมเนี่ย ก็เนาะมีสโลแกนประจำใจว่า ขายไม่ออกก็เดือดร้อนปกติก็เลยไม่ค่อยอะไรนะครับก็เลยไม่ค่อยซีเรียสมาก ซื้อมาขายไม่ออกก็เดือดร้อนเป็นปกตินะครับ โอเคเนาะมาเล่มนี้นี่ ที่อยากให้ชมเนี่ยคือให้ดูสัดส่วนดาบนะ นี่เป็นดาบ ที่ค่อนข้างราคาซื้อมาแพงว่างั้นเถอะเนาะผมซื้อมาแพงผมก็ไม่รู้ว่า จะขายออกต่อได้ไหมแต่ก็ ไม่ได้เป็นราคาที่มัน แพงเวอร์เนาะก็เป็นราคาที่เหมาะสมกับตัวทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อเนาะ คือหนึ่งเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ย ดูลักษณะดาบก่อนมันเป็นดาบที่ฟอร์มดีมากดูนะครับการโค้ง เล่มนี้เป็นดาบ สกุลช่างล้านช้างจำปาสักเนาะ หรือที่เราเรียกกันว่าดาบด้ามพริกท้ายๆไอ้ตรงท้ายนี่ก็เหมือนกับเขาเรียกเป็นด้ามพริกเนาะเขาจะเหลาเป็นรูป ถ้าตามความเชื่อก็เป็น ดาบล้านช้างหรือดาบลาวเนาะแต่ไม่ใช่หมายความว่าต้องเป็นดาบที่ประเทศลาวนะ ฝั่งไทยก็มีนะครับฝั่งไทยก็เจอเยอะแถวโซน101ขึ้นไปหรือว่าโซนแถว อุดรอะไรเงี้ยครับ ที่เป็นอาณาจักรล้านช้างเก่าเนาะก็จะเจออยู่ ตรงนี้เขาก็เหมือนกับเป็นความเชื่อนะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมเขมร ร่วมเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นจำปาสักก็ติดกับเขมรก็เหมือนกับ ศิวลึงเนี่ยคือท้ายลึงเนาะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ เรารู้อยู่แล้วว่าศิวลึงคือสัญลักษณ์อะไรเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตรงเนี้ยขอด้ามก็เหมือนกับ ลาย บนเขาเรียกอะไร ปราสาทเขมรเนาะ ที่ผมชอบเนี่ยก็คือนี่มารีวิวดาบดีกว่าคือหนึ่งเนี่ยดาบมันโค้งดูสังเกตดูโค้งช่วงโค้งดาบที่ฟอร์มโค้งขนาดเนี้ย หายากนะครับ สองเนี่ยลักษณะเงินเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตยกลงแล้วแล้วกันเนาะมันบังหน้าบังตาให้เห็นฟอร์มดาบไปแล้ว เดี๋ยวตอนถอดใบให้ดูอีกทีก็ได้ สองมันเป็นเงินโบราณที่มันอาจจะเป็นพวกเงินตระกูลเงินหมันเงินอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยมันทำยาก ทำใหม่ก็ทำไม่ได้เพราะเงินดาบที่มันดาบใหม่เนี่ยเงินมันเปอร์เซ็นต์สูง ก็คือเงิน 90% 97 9% อะไรเงี้ยมันก็จะ ดูยากนิดหนึ่งเนี่ยคนดูไม่เป็นแต่เนี้ยคือมันจะออกเหลืองๆไงผมจะชอบงานแบบนี้ มันมีเสน่ห์ ออก เหลืองนิดๆเนาะออกเงาๆเงี้ยครับอันนี้คือสมบูรณ์เลยนะ ก็จะมีอาจจะซ่อมปลายฝักแต่ซ่อมมานานแล้วนิดนึงอันนี้น่าเป็นอังปาก้าเนาะทำปลายฝักมานะครับ เนี่ยฝักก็ถือว่าสมบูรณ์เลย เป็นเงินหมันหรือเงินพวกเหรียญฝรั่งเศสที่เขามาทำเมื่อก่อนนะครับเนี่ยมันก็จะออกเหลืองๆนี้มันจะไม่ขาวหรือไม่ดำไปเลยนะครับ ดาบหลุบเกี้ยง สีนี้หายากบอกเลยว่ามัน ค่อนข้างหายากมากนะครับแล้วก็สองเนี่ย ท้าย เดี๋ยวให้ดูมิติดาบก่อนนะครับ มิติดาบรวมนี่ ยาวรวมถึงท้ายยาวนะ ถ้าวัดตรงๆนะ38ถ้าวัดตามโค้งก็ประมาณ40นิ้วได้ครับเนี่ย ด้ามก็ ประมาณ14นิ้วนะครับ งานเงินนี่สมบูรณ์มากเลยนะอันนี้เป็นงานหลุบเกี้ยงผสมงานดุลลายเนาะก็คือหลุบเกี้ยงเนี่ยอันนี้เป็นหลุบเกี้ยงเนี่ยเส้นเงินครบทุกเส้นเลยนะครับเนี่ยไม่มีฉีกเลย หลุบเกี้ยงถือเป็นดาบที่สมบูรณ์มากอีกเล่มหนึ่งแล้วก็คอดุลลายนะเนี่ยคอก็ดุลลายแบบนี้ นี่ ดุลยากนะดุลลายอย่างนี้แล้ว ด้วยความเก่าเราสังเกตดูพวก งานเงินที่เป็นช่ออย่างนี้ครับมันอาจ จะหลุดอย่างนี้เนาะไม่ใช่หลุดเขาเรียกแหละเป็นธรรมชาติสวยงามดิ อาจจะเป็นรูเล็กๆอย่างนี้เนาะเขาดุลขึ้นมาสูงเนาะ เนี่ยก็จะเป็นกีบอย่างนี้ ท้าย เนี่ย ไม่ใช่ไม้นะเล่มนี้ ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่ใช่อะไรความรู้ไม่ถึงเนาะแต่รู้แน่ว่าเป็นเขาแต่ไม่รู้เขาอะไรนะครับ อาจจะ ถ้าที่สอบถามมาก็มีสามเสียงเลยเนาะเป็นเขาพวก จามรีหรือเขากระทิงพวกเขาควายจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ หรือไปบางคนก็บอก เป็น11รอดออันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ไม่ได้อะไรมากก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่บอกว่าเป็นเขาเป็นด้ามนอแรดนะเดี๋ยวคนจะหามาปั่นราคาขายไม่ใช่นะครับ ก็ไม่ใช่คือไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้คือจะรู้เนี่ยมันต้องถอดดูข้างในขี้เกียจถอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพัง แต่แน่ๆเป็นเขาแน่ๆนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม้นะ แล้วก็ค่อนข้างยาวด้วยเฉพาะเขานี่ก็ 6 นิ้วไปแล้วนะครับ แน่นอยู่มาดูใบดาบ เสน่ห์อยู่ที่ใบดาบเนาะ ส่วนหลักๆอันนี้ใบดาบ เป็นใบดาบที่ อันนี้ไม่ได้เอาคุยแบบว่าเอาเป็นกลางไม่ได้เชียร์ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าขายหรือไม่ขายไม่ได้สนใจนะครับ มันเป็นใบดาบที่ค่อนข้างหายากนะถ้าเป็นดาบล้านช้างทรงปลายบัวครับแล้วก็อันนี้ใบปลายบัวโดยธรรมชาติไม่ได้แต่งเลยแล้วก็สองเนี่ย ใบดาบเรียวนะครับเนี่ยเรียวงามมาก เนาะ นี่ดูใบดาบเรียวขนาดไหน ใบ23 นิ้วกว่านะครับเนี่ยยาวนะแล้วก็มี ตอกโคน ลายมีลายโคนเนาะ เป็นแบบลาวเนาะมีร่องเลือดให้ดู ใบดาบยังถือว่าสมบูรณ์มากนะสวยกิ๊บเลย นะครับ ปลายอาจจะมีสนิมบ้างสนิมผิวเนาะตาม อายุดาบเนาะดาบอายุก็ไม่ต่ำกว่า150 ปีนะครับเล่มนี้ ก็น่าจะเป็นต้นรัตนะเนาะ เนี่ย ปลายก็เป็นปลายบัวไหมตอกลายด้วย ลายชัดไม่มีลบเลยนะครับเนี่ย ถือเป็นดาบงาม อีกเล่มหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับผม เนาะเพื่อนๆ FC ที่รับชมอยู่หวังว่าคงถูกใจนะครับถูกใจยังไง ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับสันจั่ว สันจั่วประมาณ9 มิลเนาะ จั่วสูง แบบล้านช้างนะครับ เนี่ยฟอร์มก็ประมาณนี้เลยนี่ดูถ้าเป็นด้ามพริกเนี่ยทรงแบบนี้เนี่ยโหผมว่า สำหรับผมนะเจ๋งละสวยมากนะครับ นี่ เนี่ยดูทรงนี้โคตรสวยเลยให้ดูนานๆหน่อย ผมก็ลังเลนะตอนซื้อมาขับรถด้วย ไม่ได้พิจารณาอะไรมากแล้วดูแล้วก็ ดูทรงดูภาพรวมแล้วอะไรเงี้ยครับก็ มันเป็นดาบที่น่าจะต้อง เอาวะอะไรเงี้ยครับ เนาะ ใคร เห็นแล้วมีความคิดเห็นยังไงทักทายพูดคุยมาร่วมสนุกกันครับพูดคุยกันเนาะทำอยู่คนเดียวแล้วมันก็จะเหงา ว่าคุณเห็นยังไงบ้างกับดาบเล่มนี้นะครับ มันสวยมันงาม ตามที่ เอสุโขทัย พูดไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะบอกว่าโม้ไหมก็ไม่ใช่เพราะมันไม่ได้โม้เนาะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะ EP นี้ดาบ ล้านช้างจำปาสักด้ามพริก เล่มโค้งงามแล้วกันเนาะได้ชื่อ EP ละโอเคสวัสดีครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับผม